สวัสดีค่ะ ล่าสุดเอมมี่เปลี่ยนจากสายวิทยาการข้อมูลมาสายวิศวกรรมซอฟต์แวร์ แล้วในวิดีโอนี้เอมมี่จะพูดถึงทำไมเอมมี่ถึงตัดสินใจเปลี่ยน ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เคยได้ยินศัพท์พวกนี้มาก่อนนะคะ เดี๋ยวเอมมี่จะลิงก์วิดีโอที่พูดถึงรายละเอียดของ2สายนี้นะคะ สาขาวิชา 2 อันนี้อยู่ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีทั้งคู่นะคะ ทั้งคู่เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม แต่ว่าจริงๆแล้วการทำงานใน2ด้านนี้มันมีข้อแตกต่างเยอะเหมือนกันนะคะเอมมี่ขอพูดไปก่อนนะคะว่าเอมมี่ไม่ได้พูดว่าสายวิศวกรรมซอฟต์แวร์ดีกว่าสายวิทยาการข้อมูล งานทั้งสองประเภทนี้น่าสนใจมากเลยสำคัญมากเลย แล้วกำลังอยากได้คนที่ทำพวกนี้เป็น บางคนจะชอบสายงานหนึ่งมากกว่าอีกอันหนึ่งแล้วเอมมี่หวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้เพื่อนๆเห็นการแตกต่างของทั้งสองสายนี้นะคะโอเค เหตุผลแรกค่ะ แล้วเหตุผลหลักเลย เอมมี่ชอบความรู้สึกที่ได้สร้างอะไรขึ้นมาจริงๆ ที่เราสามารถโชว์ให้คนเห็น ขายให้คนได้ หรือนำให้คนเอาไปใช้ต่อได้ เมื่อไหร่ที่เราสร้างอะไรขึ้นมาแบบเลโก้ <laughs> เรารู้สึกเหมือนเราเป็นเจ้าของของมัน มันสะใจมากเลยที่เราได้ผลิตอะไรขึ้นมาจริงๆ เราได้ความรู้สึกว่าเราส่งผลกระทบต่อกับผู้คน เดี๋ยวเอมมี่จะให้ตัวอย่างนะคะ ตอนที่เอมมี่ยังทำงานอยู่ในด้านวิทยาการข้อมูล งานส่วนใหญ่ที่เอมมี่ทำจะเกี่ยวกับการล้างข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล แล้วสองขั้นตอนนี้สำคัญมากเลย แล้วมันมีผลกระทบกับบริษัทอย่างมาก แล้วเรามีการสร้างตัวแบบเชิงสถิติ แล้วการทำนายด้วย เมื่อที่เราได้ผลที่มาจากข้อมูลนี้แล้ว เราจะส่งมันต่อให้เจ้านายเราหรือคนอื่นระดับสูงๆในบริษัทเราที่จะตัดสินใจว่าธุรกิจบริษัทจะก้าวหน้ายังไง แต่ว่ากับการพัฒนาซอฟต์แวร์เราได้สร้างแอปพลิเคชันทั้งอันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือแอปทางมือถือ หรือโปรแกรมที่คนอื่นจะไปใช้ต่อได้ แล้วแอปพลิเคชันพวกนี้เราสามารถโชว์คนได้ เราสามารถเอาไปขายได้ ตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่เดี๋ยวเอมมี่จะลิงก์ไว้ในกล่องอธิบาย <laughs> ข้างล่าง ก็คือเว็บไซต์อันหนึ่งที่เอมมี่สร้างขึ้นมา ที่เราสามารถแบ่งกับใครก็ตามได้เลย มันเป็นเว็บไซต์เล็กๆนะคะ แต่ว่ามันโชว์ซีรีส์โทรทัศน์ที่คนสามารถเข้าไปเลือกได้ว่าจะเอาประเภทไหน หรือไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับซีรีส์แต่ละอันแล้วผู้ใช้สามารถล็อกอินเข้าไปได้ด้วย แล้วไปคลิกว่าเขาชอบซีรีส์ไหนบ้าง แล้วจากข้อมูลนี้เว็บไซต์นี้ก็จะแนะนำว่าเขาน่าจะชอบซีรีส์อื่นๆอะไรบ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือนี่เป็นตัวอย่างเล็กมากๆเลย แต่ว่ามันเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดเรามีทักษะนี้ เราสามารถสร้างเว็บไซต์หรือแอป หรืออะไรก็ตามที่ถ้าเกิดคนรู้สึกว่ามันให้คุณค่า ถ้าเกิดเราขายของอะไร มันมีสิทธิ์เป็นรายได้เพิ่มเติม เหตุผลที่2นะคะ เพื่อขยายทักษะของตัวเอง แล้วเหตุผลนี้มันไปได้2ทางนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราเปลี่ยนจากสาย วิศวกรรมซอฟต์แวร์มาวิทยาการข้อมูล เหตุผลนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน การที่เราเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเรากำลังขยายทักษะของเรา ในประสบการณ์ของเอมลี่นะคะ การทำงานในด้านวิทยาการข้อมูล มันเป็นการหาคำตอบหาข้อมูลเชิงลึกเพื่อที่ช่วยให้บริษัทเราเข้าใจว่าจะต้องทำอะไรต่อ แต่เมื่อที่เรารู้แล้วว่าเราอยากทำอะไรกับข้อมูลเชิงลึกนั้น เราจะต้องใช้วิศวกรรมซอฟต์แวร์เพื่อที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้ สมมติการวิเคราะห์ข้อมูลของเราบอกเราว่า ถ้าเกิดเราโชว์เว็บไซต์ประเภทหนึ่งให้ผู้ใช้ของเรา เขาจะมาซื้อสินค้าของเรามากกว่าถ้าเกิดเราโชว์เว็บไซต์อีกเวอร์ชันหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะต้องใช้วิศวกรรมซอฟต์แวร์มาดำเนินการ เมื่อไหร่ที่เราเข้าสายใหม่ เราจะได้เรียนรู้เทคโนโลยีหลากหลายของโลกนั้นทั้งหมดเลยแล้วสายวิศวกรรมซอฟต์แวร์มีเทคโนโลยีหลากหลายมากมายให้เรียนรู้ ตอนที่เอมลี่ทำงานในด้านวิทยาการข้อมูลเอมลี่ใช้แต่ Python แล้วตอนแรกก็ใช้ R ด้วยนิดหนึ่ง แต่ว่าพอเอมลี่เปลี่ยนสายมาวิศวกรรมซอฟต์แวร์เอมลี่ได้เรียนรู้ภาษาเพิ่มมาอีก 3 อัน ก็คือ JavaScript TypeScript แล้วก็ Ruby แล้วก็มี frameworks ด้วยนะคะ เช่น React Django Vue.js Ruby on Rails แล้วนี่คือเอมลี่เรียนรู้ทั้งหมดนี้โดยที่ยังไม่ได้ใช้เวลาในโลกวิศวกรรมซอฟต์แวร์นานเท่าวิทยาการข้อมูลเอมมี่ทำงานในด้านวิทยาการข้อมูล 3 ปีกว่า แล้วเอมมี่เพิ่งเปลี่ยนแนวมาปีกว่าเอง แต่เอมมี่รู้สึกว่าเอมมี่ได้ขยายทักษะเป็น 2-3 เท่าเลย โอเค เหตุผลที่ 3 นะคะเอมมี่รู้สึกว่าการทำงานในด้านวิศวกรรมซอฟต์แวร์มันเร็วกว่าการทำงานในด้านวิทยาการข้อมูล แน่นอนมันแล้วแต่ด้วยนะคะว่าเราทำงานในอุตสาหกรรมอะไรในบริษัทใหญ่หรือเล็กขนาดไหน เพราะว่าอันนี้จะช่วยทำให้งานของเราทำงานอย่างเร็วหรือช้า บางทีมันเกี่ยวกับบริษัทด้วย แต่ว่าอย่างน้อยในประสบการณ์เอมลี่นะคะ ตอนที่เอมลี่ทำงานในด้านวิทยาการข้อมูล โปรเจกต์หนึ่งสามารถใช้เวลาเป็นหลาย ๆ เดือนก่อนที่ทำจบ เพราะว่าเราจะต้องล้างข้อมูลอย่างดี เราจะต้องวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียด แล้วนี่เป็นแค่2ก้าวแรกเอง จริง ๆ แล้วขั้นตอนต่อไปมันจะเร็วขึ้น แต่ว่าบางทีถ้าเกิดเราหาข้อมูลที่ไม่ได้ตรงกับความคิดเราตั้งแต่แรก บางทีโปรเจกต์นั้นเราจะต้องทิ้งไปเลย เพราะว่าข้อมูลมันไม่ได้มีคุณค่าเท่าที่เราคิด หรือบางทีเราต้องรอให้ข้อมูลเข้ามาอีก จนกระทั่งมันเยอะพอที่เราสามารถวิเคราะห์ได้ แต่ว่ากับวิศวกรรมซอฟต์แวร์นะคะ ในที่ทำงานหลาย ๆ ที่จะมีระบบ ตั๋ว <laughs> จะมีระบบ ticketing ก็คือแบบตั๋วค่ะ ก็คือแบบถ้าเกิดมีอะไรต้องทำเยอะ ส่วนมากหัวหน้าทีมจะแบ่งงานเป็นหลาย ๆ บัตร ก็คือมันมีระบบการออกตั๋วที่ช่วยแยกย่อยงาน แล้วแต่ละคนในทีมจะจัดส่ง แต่ละอย่างเรื่อยๆ ตลอดเวลาเลย ตัวอย่างง่ายๆนะคะ ตอนนี้ที่ทำงานของ Emily Emily อยู่ในทีมที่รับผิดชอบเว็บไซต์ของบริษัท แล้วตอนนี้เป้าหมายคือเราจะต้องเปลี่ยนเว็บไซต์ทั้งหมดเลย ก็คือเราต้องเปลี่ยนทุกอย่างของเว็บไซต์ งานนี้ทั้งงานมันอาจจะใช้เวลาเยอะหน่อย แต่ว่าทีมเรามี 9 คน เพราะฉะนั้นแต่ละส่วนของเว็บไซต์ก็จะแตกแยกมาเป็นตั๋วใบหนึ่งให้แต่ละคนทำงานกับส่วนหนึ่งของเว็บไซต์ แล้วส่วนใหญ่ตั๋วพวกนี้ควรจะเป็นงานเล็กๆที่แต่ละคนทำได้ภายในวันสองวัน นั่นเป็นเหตุผลที่มันรู้สึกเร็วมากเลย เพราะว่างานแต่ละงานมันแบ่งเป็นอะไรเล็กๆ แล้วอย่างนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีแบบชัยชนะเล็กน้อยที่แต่ละวันแต่ละอาทิตย์เราทำอะไรได้เสร็จเป็นอย่างๆเราเห็นผลในเวลาจริงเดี๋ยวนั้นเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วเหตุผลที่ 4 นะคะ โอ <laughs> เค อันนี้เอมมี่จะต้องระวังมากเลยวิธีการพูด แต่ว่าเอมมี่รู้สึกว่าในด้านวิศวะซอฟต์แวร์มันมีการกระทำมากกว่าการคิด แล้วอันนี้มันทำให้มันดูเหมือนว่าเอมมี่ไม่ชอบคิด โอเค จริงๆแล้วเอมมี่มีเพื่อนคนหนึ่งที่ทำงานที่ Apple ที่เอมมี่สัมภาษณ์ แล้วเขาอธิบายอย่างชัดเจนเลยค่ะว่าในการวิศวกรรมซอฟต์แวร์มันมีการคิดมากมายแล้วมากกว่าการกระทำอีกด้วยซ้ำ
Thinking about how you're about to code. And because 80% of the time I actually spend it on designing it, thinking about the problem and trying to figure out what to code. Basically, I spend more time looking at the wall or looking at people than I <laughs> do actually writing it.
ก็คือแน่นอนมันแล้วแต่นะคะว่าเราทำงานในบริษัทอะไรแนวไหนอุตสาหกรรมอะไรเราใช้วิศวกรรมซอฟต์แวร์เพื่อสร้างอะไรบ้างแน่นอนในบริษัทหนึ่งเราจะต้องสร้างอะไรที่มีเหตุผลไม่ใช่แค่เขียนโปรแกรมไปแล้วก็สร้างอะไรไปตามใจชอบ เพราะฉะนั้นมันมีอะไรให้คิดเยอะแล้วมันต้องคิดแล้วออกแบบซอฟต์แวร์ก่อนที่เราเขียนได้ แต่ว่าช่วงที่เอมลี่เริ่มเรียนเริ่มสอนตัวเอง วิศวกรรมซอฟต์แวร์เอมลี่รู้สึกว่าเอมลี่ได้สร้างเว็บไซต์หลากหลายเลยที่เอมลี่สามารถแบ่งใน portfolio ได้ว่าโอเคเราสร้างอันนี้ไปแล้วอันนึงอันที่ 2 อันที่ 3 อันที่ 4 แล้วมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบสร้างจากศูนย์แล้วก็เราทำให้เสร็จแล้วเราแบ่งกับคนได้ แล้วมันคิดไปทำไปได้ <laughs> ไม่ใช่ว่าให้เรามาคิดดูซิว่าเราอยากทำอะไรกับข้อมูลนี้ เราพยายามหาอะไรในข้อมูลนี้อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คือในวิทยาการข้อมูลนะคะ หลังจากที่เราวิเคราะห์ข้อมูลแล้ว หลังจากที่เราใช้โปรแกรมเพื่อที่หาคำตอบที่เราต้องหา เราจะต้องเอาไปคิดเยอะมากเลยว่าเราจะทำอะไรต่อแบบนี้รู้สึกว่าวิทยาการข้อมูลเป็นสาขาวิชาที่เราใช้เพื่อช่วยให้เราตัดสินใจว่าเราจะทำอะไรต่อ แต่ว่ากับวิศวกรรมซอฟต์แวร์สาขาวิชานี้คือ เราใช้มันเพื่อสร้างอะไรที่เราอยากสร้างขึ้นมา แอป เว็บไซต์ โปรแกรมอะไรที่เราอยากขายที่เราอยากโชว์คนที่เราอยากใส่เข้าไปในบริษัทเราอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วจริงๆแล้วบางทีสายวิทยาการข้อมูลมีส่วนของวิศวกรรมซอฟต์แวร์ด้วย มันแล้วแต่ทีมแล้วแต่บริษัทเรานะคะพอเราหาข้อมูลเจอแล้วที่เราต้องการ บางทีเราเป็นคนที่เขียนโปรแกรมให้มันเกิดขึ้นเหมือนกัน เอมมี่หวังว่าที่เอมมี่พูดหมดไม่ได้ทำให้เพื่อนๆยิ่งงงนะคะ เอมมี่อยากแบ่งให้เพื่อนๆได้เห็นว่าทำไมเอมมี่ถึงเปลี่ยน แล้วทำไมมันถึงแตกต่างกันในชีวิตจริง เอมมี่หวังว่าเพื่อนๆชอบแล้วได้ประโยชน์นิดนึง <laughs> จากวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาฟังแล้วเข้ามาดู แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอต่อไปค่ะ